สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่ชี้แจง กรณีมีชาวบ้านร้องเรียนมีการตัดไม้ในป่าเขาพนมเบญจายันเป็นไปตามโครงการปลูกป่าตัดไม้ยูคาลิปตัสออกไปประมูลขาย เพื่อนำไม้ใหม่เข้ามาปลูกทดแทนคาดว่าใช้เวลาหนึ่งปีจะกลับมาเป็นป่าสมบูรณ์เหมือนเดิม จากกรณีที่มีชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกระบี่ร้องเรียนผ่านสื่อรวมทั้งนำภาพการตัดไม้ในป่า บริเวณใกล้อ่างเก็บน้ำคลองแห้งตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ว่าขอให้หน่วยงานเกี่ยวข้องตรวจสอบล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปริวัติแป้นย้อยหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ สี่ ในช่องสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ตามที่ปรากฏเป็นภาพข่าว โดยพบว่าพิกัดดังกล่าวอยู่ในเขตป่าเขาพนมเบญจาหมู่ ห้า ตำบลกระบี่น้อยพบว่าเป็นพื้นที่ป่าที่อยู่ในความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่อยู่ติดกับเขื่อนคลองแห้งที่กรมชลประทานขอใช้พื้นที่จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้สภาพพื้นที่เตียนโล่งมีร่องรอยการตัดไม้ยูคาลิปตัส และเผาทำลายตอไม้และวัชพืชปรากฏให้เห็นอยู่ชัดเจนและเป็นร่องรอยใหม่ สอบถามจากนายสรัญ สัทธาทิพย์กุลหัวหน้าสวนป่าเขาพนมเบญจาองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เผยว่าภาพที่ปรากฏออกไปทางสังคมโซเชียล และสื่อเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เข้ามาดำเนินการขนย้ายไม้ยูคาลิปตัสที่เคยปลูกไว้ในพื้นที่ และเพิ่งดำเนินการตัดโค่นไปก่อนหน้านี้ส่วนภาพของกลุ่มควันที่เห็นเป็นการเผาทำลายวัชพืชและตอไม้ที่เหลือในพื้นที่ซึ่งดำเนินการตามระเบียบปฏิบัติของจังหวัดและกรมป่าไม้ เพื่อนำกล้าไม้ใหม่เข้ามาปลูกในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งตอนนี้ดำเนินการปลูกไม้ใหม่ไปแล้วเกือบทั้งหมดไม่ใช่การบุกรุกเข้ามาตัดไม้ของเอกชนแต่อย่างใด สำหรับพื้นที่ดังกล่าวแต่เดิมเคยเป็นพื้นที่ป่าที่กรมป่าไม้ให้เอกชนเข้ามาสัมปทานทำไม้ในอดีต และหมดสัญญาสัมปทานไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรมป่าไม้ไม่อนุญาตให้สัมปทานต่อ และมอบพื้นที่ให้อยู่ในความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ จึงดำเนินการปลูกไม้ยูคาลิปตัสในพื้นที่ทั้งหมดจนผ่านมากว่า สี่สิบ ปี จึงเข้าดำเนินการตัดไม้ดังกล่าวออกไปประมูลขาย เพื่อนำไม้ใหม่เข้ามาปลูกทดแทนโดยเริ่มเข้ามาตัดไม้ตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการปลูกใหม่คาดว่าใช้เวลาหนึ่งปี พื้นที่ดังกล่าวจะกลับมาเป็นป่าสมบูรณ์เหมือนเดิม ในส่วนของประเด็นเจ้าหน้าที่เขื่อนคลองแห้งถูกกลุ่มผู้บุกรุกขู่ทำร้ายกรณีดังกล่าวคาดว่าเป็นเหตุการณ์เก่าที่เคยมีคนเข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่าคนละจุดกัน ซึ่งครั้งนั้นทางสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่เข้าดำเนินการตรวจยึดพื้นที่คืน และแจ้งดำเนินการทางกฎหมายกับผู้บุกรุกไปแล้วปัจจุบันจึงไม่พบการบุกรุกใหม่เกิดขึ้นแต่อย่างใด